สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับuza14และภาพยนตร์ที่จะเอามาสปอยในวันนี้ก็คือ Jurassic park กำเนิดใหม่ไดโนเสาร์เอาล่ะก็กลับมาหาหนังไดโนเสาร์กันบ้าง หลังจากที่มีน้องๆหลายคนเนี่ยขอกันมาเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนจะจำได้อยู่ว่าพี่ครับพี่ครับขอ Jurassic Park กับ Jurassic World หน่อย วันนี้พี่ก็มาจัดการสปอยให้กับน้องๆได้ฟังกันแล้วนะครับ ส่วนใครที่กำลังงงๆถึงวิธีการพูดและการสปอยที่มันดูแตกต่างไปเนี่ยก็ไม่ต้อง <laughs> ตกใจไปนะครับ ไม่ต้องจกตกนะครับ ตกตก เพราะว่าตัวของผมเองเนี่ยต้องการที่จะให้คอนเซปต์มันตรงกับช่องกาวของเรานั่นเองคราวนี้สปอยหนังเรื่องอะไรมันก็กาวกันหมดไงจะได้ไม่ต้องมาบ่นหนังเรื่องนี้ไม่กาวเลยพี่ คนกาวอ่ะกูเองเว้ยคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้น แยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย และเรื่องราวของ Jurassic Park เริ่มขึ้นในวันที่โคตรจะสดใสและธรรมดาของดรแกนและแฟนสาวของเขาที่มีชื่อว่าดรเอลลี่ถึงทั้งสองคนนะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพวกสัตว์และพืช โดยเฉพาะดรแกนเองเนี่ยแกเป็นคนที่บ้าไดโนเสาร์มากๆ ในวันที่เขากำลังขุดเจอซากของเวโลซีแรปเตอร์ตัวหนึ่งเฮียแกก็ไปเจอกับเด็กกระโปรงคนหนึ่งนะครับที่ชอบมาดูถูกงานของเขาและบอกว่าไอ้เจ้าแรปเตอร์ที่พี่ว่าเนี่ยมันจะต้องเป็นไก่แน่ๆเลยดรแกนจึงเดินเข้าไปหาเด็กน้อยคนนั้นแล้วชี้บอกให้ดูว่ามึงดูดีๆไก่บ้านมึงตัวเท่านี้เหรอไอ้เด็กเวรใช่แล้วครับดรแกนเนี่ยแกมีนิสัยที่ไม่ชอบเด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกเด็กกระโปรงที่พูดจาเหลวไหลไม่ได้ความ ในตอนนั้นเองเขาก็ได้พบกับผู้ออกทุนให้กับทีมสำรวจของเขา เขาเป็นมหาเศรษฐีที่มีชื่อว่าจอห์นแฮมมอนด์เขามาครั้งนี้เนี่ยเพื่อต้องการให้ทั้งสองหน่ออย่างดรแกนและแฟนเข้าไปช่วยยืนยันในการเปิดสวนสัตว์ของเขา เพราะว่าทั้งสองหน่อนี้เนี่ยโคตรเก่งที่สุดและเป็นชั้นนำของโลก โอ้โหสวนอะไรอ่ะ ถ้าอยากรู้พวกคุณต้องไปดู จะบอกให้ว่ามันโคตรเจ๋งเลย และมันตั้งอยู่ณทางเหนือของคอสตาริกา มีชื่อว่าเกาะอิสลานูบา ดรแกนกับเอลลี่ที่กำลังมองหาวิธีเพิ่มเงินทางด้านวิจัยของพวกเขาก็ตอบตกลงพร้อมกับดีใจเป็นอย่างยิ่งว่ากูจะได้เงินเพิ่มแล้วเฟ้ย เมื่อพวกเขาทั้งหมดไปถึงฮอของบริษัทอินเจนซึ่งก็คือบริษัทของจอห์นแฮมมอนด์นี่แหละครับ เขาก็พบว่าบนฮอลำนี้เนี่ยมีทนายมาด้วย พร้อมกับไอ้หนุ่มสุดมาดกวนตีนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอียนเมาก้อม แต่อย่าปล่อยให้หน้าตาซื่อบื้อของเขาหลอกคุณได้ เพราะคนคนนี้เนี่ยเป็นถึงนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์แห่งการผันแปร แล้วก็อะไรของมันอีกไม่รู้เยอะแยะ ผมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมเนี่ยโง่เลข พวกเขาทั้งหมดนี้นะครับจะต้องมาหารือเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย พฤติกรรมสัตว์ และก็อะไรอีกต่างๆ มากมาย เพื่อเป็นฐานการันตีว่าแฮมมอนด์จะสามารถเปิดสวนสนุกได้อย่างไร้ข้อกังขา เมื่อพวกเขาไปถึงเกาะอิสลานูบา แฮมมอนด์ก็พาแขกทุกคนขึ้นรถจี๊ปขับปีดวีดวีดวีดดิดดิดดิ้วขึ้นเนินไป เพื่อไปพบกับสัตว์ขนาดมหึมาอ๋อ ตัวใหญ่จังวะก็ถึงกับงงพอเจอสัตว์ตัวนี้มันคือแบล็คคิโอซอรัสนี่ว่าเมื่อยืนดูอึ้งตึ้งเสียวไปได้สักพักพวกเขาก็พบกับฝูงของแบล็คคิโอซอรัสและพวกสัตว์กินพืชที่กำลังพากันลงไปในน้ำพร้อมกับเพลงที่โคตรจะติดหูตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อเรียกได้ว่าช็อตนี้เนี่ยกลายเป็นตำนานในโลกของภาพยนตร์กันเลยทีเดียวเมื่อเสร็จสิ้นการทัวร์ชมเจ้ายักษ์กินพืชคอยาวแล้วแฮมมอนด์ก็พาพวกเขาเข้าไปดูทีวีเพื่อบอกเล่าเรื่องราวว่าพวกเขาสร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาได้ยังไงความลับก็คือพวกเขาใช้เลือดจากยุงที่อยู่ในอำพันนั่นเองโดยพวกมันเนี่ยจะมี DNA ไดโนเสาร์ถูกเก็บสะสมอย่างสมบูรณ์และมีมากกว่าร้อยๆสายพันธุ์ก่อนจะส่งต่อมอบให้พวกนักวิทยาศาสตร์จัดการแยกยีนและ DNA แต่ว่า DNA บางส่วนเนี่ยมันก็ยังขาดหายไปพวกเขาจึงนำเอา DNA ของกบเข้ามาผสมเพื่อนำพวกมันมาโคลนนิ่งและก็ตุ้มกลายเป็นไดโนเสาร์เมื่อรับทราบถึงเรื่องราวแล้วพวกเขาเนี่ยก็พากันไปพบต้นกำเนิดของพวกมันที่กำลังอยู่ในไข่และมีมันตัวนึงเนี่ยกำลังฟักออกมาด้วยการดูแลของหัวหน้าวิศวกรทางพันธุกรรมที่มีชื่อว่าดร.วูเฮ้ยดร.วูและตัวลูกที่ฟักออกมาจากไข่เนี่ยมันก็มีหน้าตาทะแม่งทะแม่งซึ่งดร.แกนแกรู้จักมันเป็นอย่างดีครับนี่มันลูกของเวโลซีแรปเตอร์ไม่ใช่เหรอดร.วูก็บอกว่าแม่นแล้วดร.เองก็ส่ายหัวแล้วบอกว่านี่บ้าไปแล้วเหรอทำไมโคลนนิ่งแรปเตอร์วะมันโหดอะเฟ้ยดร.วูก็ได้แต่ยิ้มออกมาและบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปพวกเราจัดการพันธุกรรมมันได้เป็นอย่างดีแต่มาลคอมเนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะเขาคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นการโกงธรรมชาติที่พวกไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์ไปเพราะโลกมองว่าพวกมันนั้นสมควรที่จะสูญพันธุ์ไปได้แล้วซึ่งการนำพวกมันกลับมาเนี่ยมันทำให้โลกเสียสมดุลถ้ามันเกิดออกลูกออกหลานแพร่พันธุ์กันมายึดครองโลกจะทำยังไงล่ะไอ้ตีดร.วูเนี่ยก็ยิ้มออกมาแบบหล่อๆอีกครั้งแล้วก็บอกว่าคุณไม่ต้องห่วงไปไดโนเสาร์ใน Jurassic Park เป็นตัวเมียกันหมดเลยมันไม่มีทางสืบพันธุ์ได้หรอกว่าทำไมพวกมันก็แค่จิกเยี่ยมจิกปอมก้ารู้จักเป้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ดีนะสิเพราะชีวิตเนี่ยมันหาทางออกเองเสมอคุณไม่รู้จักเหรอกฎของการผันแปรทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกย่อมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาผมเชื่อว่าพวกคุณเนี่ยไม่สามารถคุมพวกมันได้หรอกนี่ยังไม่ได้พูดถึงกรงของเจ้าแรปเตอร์ที่แดกควายเป็นๆด้วยนะ คิดแล้วก็สยองถ้ามันหลุดออกมาได้แล้วก็โลกได้กลับคืนสู่ยุคหินแน่นอนหลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องเข้าห้องประชุมว่าจะเอายังไงพวกเขาเนี่ยจะให้แฮมมอนด์เปิดสวนสัตว์สวนไดโนเสาร์นี่ดีไหมทั้ง3คนอย่างมัลคอมเอลลี่หรือแม้แต่ดร.แกลนถึงแม้เขาจะชอบและตื่นเต้นกับการที่ได้เห็นไดโนเสาร์เป็นๆแต่เขาก็ไม่คิดว่าการโกงธรรมชาติแบบนี้จะนำมาซึ่งเรื่องดีๆนะแฮมมอนด์เนี่ยก็น่าเสียไปเลยเพราะไม่คิดว่าพวกผู้เชี่ยวชาญจะพากันพูดแบบนี้จะมีก็เพียงแต่ว่าไอ้เจ้าทนายหัวเถิกมองว่าเรื่องนี้เป็นธุรกิจที่สามารถทำเงินได้อย่างมากมายเปิดสวนไปเลยเพราะจากการบันทึกของโลกนี้ไม่มีใครตายจากการโดนไดโนเสาร์กินแฮมมอนด์ได้ยินอย่างนั้นก็อยากให้ทั้ง3คนเนี่ยอนุมัติเขาให้ได้ก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันไปดูพวกไดโนเสาร์ก่อนแล้วค่อยมาคิดกันอีกที ในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็พบกับหลานชายและหลานสาวของแฮมมอนด์ที่มีชื่อว่าเล็กและติมทั้งสองคนเนี่ยเป็นหนอนหนังสือและเป็นแฟนตัวยงของดรแกนแต่ดรแกนเองดูเหมือนจะไม่คิดอย่างนั้นไอ้พวกเด็กกระปอกซึ่งไอ้เจ้าทีมน้องคนสุดท้องก็เข้ามาถามดรแกนว่าจริงเหรอวะที่ไดโนเสาร์น่ะมันเป็นไก่อะห้วยไอ้เด็กคนนี้บอกว่ามันเป็นนกไม่ใช่เป็นไก่ห้วยหน้าตาไม่เห็นเหมือนเลยคุณนี่มั่วอะเปล่าพูดไปมันก็ไม่เข้าใจไอเด็กกระโปกเขาก็เลยจับเด็กเนี่ยไปขังไว้ในรถก่อนจะไปนั่งกับแฟนของเขาอย่างดรเอลลี่ตามเดิมเมื่อพวกเขาพร้อมรถสำรวจ2คันก็จัดการพาพวกกลุ่มทดลองเที่ยวซึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือเด็กๆเพื่อจะได้เก็บข้อมูลว่ามันจะรู้สึกยังไงเวลาเจอไดโนเสาร์มันจะร้องไห้หรือดีใจไอ้พวกเด็กพวกนี้เมื่อการทัวร์นั้นเริ่มขึ้นด้วยระบบอัตโนมัติรถทั้งสองคันก็ขยับตามรางไปข้างหน้าด้วยตัวเองในสภาพที่ไร้คนขับโอ้โหในสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยโคตรไฮเทคไปเลยพวกเขาก็ไม่เห็นว่ามันจะมีไดโนเสาร์สักตัวโผล่หัวออกมาเลยวะเล่นตลกอะไรกันปะเนี่ยแถมไฮไลท์ของงานที่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้เจอกับ t-rex ตัวเป็นๆมันก็ดันไม่โผล่หัวออกมาไม่รู้ไปขี้ที่ไหนนี่ขนาดเอาลูกแพะมาล่อแล้วนะแม่ดรแกนทนไม่ไหวก็เลยออกจากรถเดินไปดูแม่มเลยแต่แทนที่จะได้เจอ t-rex พวกเขาก็ไปเจอกับไตรเซราทอปที่กำลังนอนอ้าปากพะงาบพะงาบเอ้ามันเป็นอะไรเนี่ยคุณดรเอลลี่ที่เข้าไปดูอาการก็บอกว่าอ๋อมันป่วยเดี๋ยวฉันขอไปดูขี้ไดโนเสาร์ก่อนเพื่อจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ในตอนนั้นก็เกิดมีพายุฝนฟ้าคะนองเปี้ยงเปี้ยงจนทำให้ดรแกนเนี่ยชวนดรเอลลี่กลับกันเถอะครับไม่เอากูยังไม่อยากกลับกูอยากจกขี้ไดโนเสาร์ก่อนพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะตามไปกับผู้ดูแลไดโนเสาร์ดรแกนที่ไม่อยากขาดแฟนก็เลยพาทุกคนเนี่ยขึ้นรถเพื่อกลับไปยังลานต้อนรับของสวน Jurassic Park แต่ในตอนนั้นก็เกิดไฟดับปู จนทุกอย่างเนี่ยหยุดนิ่งลงในตอนแรกทั้งดรมัลคอมและดรแกนก็คิดว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ขัดข้องเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยไฟก็มาแต่ที่ไหนได้ทางศูนย์ต้อนรับนั่นเองก็ได้มีอีตาตุ้ยนุ้ยคนหนึ่งที่ทำงานเป็นวิศวกรรักษาทางด้านความปลอดภัยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไอคนนี้นะครับมันไม่ได้มาดีแต่ว่ามันเป็นสายลับที่จะมาโจรกรรมตัวอย่างของพวกตัวอ่อนไดโนเสาร์โดยเจ้าตุ้ยนุ้ยนี่เองก็ถูกจ้างมาจากบริษัทลึกลับบริษัทหนึ่งให้นำตัวอย่างเนี่ยออกไปส่งให้ได้พี่แกเลยจัดการแฮกระบบเพื่อปิดระบบความปลอดภัยของทั้งสวน Jurassic Park จนหมดนั่นหมายถึงรั้วไฟฟ้า 10,000 โวลต์ที่มีไว้คอยกั้นพวกสัตว์ดุร้ายอย่างเจ้า t-rex ซึ่งท้ายที่สุดไอ้เจ้าตุ้ยนุ้ยคนนี้ก็สามารถแอบเข้าไปยังห้องหล่อเย็นที่เก็บตัวอ่อนและขโมยมันออกมาได้ก่อนจะรีบเผ่นแนบออกจากศูนย์และใช้รถจี๊ปคันหนึ่งขับฝ่าความมืดและพายุฝนออกไปแต่คิดหรือว่าคนชั่วนั้นมันจะทำอะไรได้นานไอ้หมอนี่นะครับมันก็ขับไปรถแหกโค้งก่อนจะไปเจอกับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าไอ้เจ้าดีโลที่ได้พ่นพิษใส่ตัวของมันจนมันแสบตาร้องอาจากอาจากก่อนจะขย้ำเขาตายในรถส่วนตัวอ่อนไดโนเสาร์ก็ร่วงลงไปในบ่อโคลนกว่าที่แฮมมอนด์และหัวหน้าวิศวกรที่คอยดูแลความปลอดภัยจะรู้ตัวว่ามันได้เกิดเหตุผิดปกติกับสวนนี้มันก็สายไปซะแล้วว่าไอ้เจ้าตุ้ยนุ้ยเนี่ยมันแฮกระบบและหนีไป ชิบหายแล้วไง แบบนี้พวกเราอาจจะโดนไดโนเสาร์ที่หลุดออกมาจากรั้วงาบได้ แต่พวกที่ซวยหนักดูเหมือนจะเป็นพวกของดรมาลคอมและดรแกลนพร้อมกับพวกเด็กๆและทนาย ที่ตอนนี้ไม่ได้รู้ตัวเลยว่ารถของพวกเขานั้นได้พากันมาหยุดอยู่ที่ส่วนของเจ้า t-rex และตอนนี้ไอ้เจ้าแพะในตอนแรกก็ได้หายไปแล้ว นั่นแสดงว่าตัวของมันเนี่ยต้องอยู่แถวนี้แน่นอน ทันใดนั้นไอ้เจ้าหนูทิมก็สังเกตเห็นว่ามันมีเสียงตะบึงตะบึงนะ พี่สาวก่อนจะไปเจอกับเจ้า t-rex ที่กำลังเคี้ยวแพะแงบๆอยู่แซ่บจังเลยไอ้เจ้าทนายพอเห็นสัตว์ร้ายที่ตัวใหญ่เบ้อเริ่มขนาดนั้นก็เกิดตกใจร้องจ้า ก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปเข้าส้วมไปพร้อมๆกับตะโกนร้องไปว่าตุ๊กแกอะไรตัวเบ้อเร่อดรแกนที่นั่งอยู่ในรถอีกคันก็ถึงกับงง อาการแบบนี้ขี้แตกแน่นอน แต่มันใช่เหรอวะ โอ้โห นั่น t-rex นี่ว่า มันเนี่ยก็โผล่ออกมา พร้อมกับแหกกรงออกมาด้วย เฮ้ เสียงร้องของมันที่ใครได้ยินก็ต้องเก็บไปฝันร้าย ก่อนที่จู่ๆมันจะเข้าไปจู่โจมรถของพวกเด็กๆ พออีพี่สาวเนี่ยนั้นไปทะลึ่งเปิดไฟฉายไปส่องตามัน น้องก็ด่าอีควาย เปิดไฟฉายแถมแม่งปิดไม่เป็นด้วย นี่กูมีพี่สาวเกิดในยุคหินหรือไงวะเนี่ย ไม่นานนักไอ้เจ้า t-rex ก็จัดการเข้าขย้ำรถของพวกเด็กๆจนหงายเงิบ ดรเกนจึงโผล่มาและเข้าไปช่วย โดยการหยิบพลุไฟสีแดงโบกสะบัดจนไอ้เจ้า t-rex ที่คิดว่าไม่เคยเห็นลูกไฟคือคิดว่ามันคืออะไรอยู่ในมือมนุษย์ พอเห็นว่าได้ผล ดรแกนก็จัดการโยนมันเข้าป่า แต่เจ้าเมาคอมที่อยู่ด้านในรถเนี่ยก็โผล่ออกมา พร้อมกับถือพลุไฟมาอีกอัน พร้อมกับตะโกนบอกดรแกนว่า ผมจะล่อมันไปอีกทาง คุณไปช่วยเด็กนะ เฮ้ยมานี่มาไอ้เจ้า t-rex เนี่ยก็ไล่มาจริงๆ พร้อมกับอัดกระแทกเขาไปชนเข้ากับห้องน้ำจนทั่วทั้งห้องเนี่ยพังเจิงเลิงไปหมด ว้ายกูก็อยู่ของกูดีๆ ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าเจ้า t-rex เนี่ยก็ต้องไปเจอกับเจ้าทนายหัวเทิกที่นั่งขี้อยู่ จิบหาย โดนแดกสิจะรออะไร ส่วนดรมาคอมเนี่ยแกสลบสลายไม่ได้สติ ทางด้านของดรแกลนเองก็สามารถที่ช่วยเหลือเด็กๆออกมาจากรถพ้นคมเขี้ยวของเจ้า t-rex ได้ แต่ว่าพวกเขาก็ต้องร่วงลงมาด้านล่าง พร้อมกับไอ้เจ้าหนูทิมที่ติดอยู่ในซากรถดรแกนเนี่ยก็ยังสามารถช่วยเหลือออกมาได้ ถึงแม้จะลำบากไปหน่อยก็เหอะก่อนจะตัดสินใจ เพราะเห็นว่าอยู่ข้างล่างเนี่ยอันตรายอาจจะโดนไดโนเสาร์กัดหำเฮียว่าพาพวกเด็กๆปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงกันเถอะ ก่อนที่ทั้ง3คนจะพากันนอนอยู่บนต้นไม้จนถึงเช้าอีนางเด็กพี่สาวที่มีชื่อว่าเล็กก็โดนแบล็คคิโอโซลัสที่โผล่เข้ามากินใบไม้ จามใส่หน้าเฮ้ยไม่ต้องห่วงไป พวกสัตว์ไม่เป็นโควิด แต่ไอ้พวกเนี้ยไม่ได้รู้เลยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาดรเอลลี่กับนายพรานได้เข้ามาตามหาพวกเขา แต่ก็ไม่พบจะเจอก็แต่ดรมาคอมที่ดันนอนปวดไข่อยู่ พวกเขาจึงต้องได้ช่วยเหลือ ก่อนที่จะเจอ t-rex ตัวเบอเฮิมได้ไล่กวดรถของพวกเขาจนหำหดกันหมดไอ้ตัวนี้น่ากลัวจะบ้าตาย นอกจากจะตัวใหญ่แล้วยังวิ่งไวอีกด้วย รีบไปเร็วปิวิน ทางฝั่งของดรแกนเองที่พาเด็กๆหลบหนีมาได้ก็ไปเจอกับเจ้าฝูงของกาลามิมัสที่กำลังวิ่งหนีการไล่ล่าของ t-rex ไอตัวนี้มันตัวเดียวกับตัวเมื่อคืนนะเปล่าวันนี้แต่ช่างเหอะรีบหนีเอาตัวรอดกันก่อนดีกว่าไอพวกเด็กกระโปรงตามลุงมาเร็วจนไปไปมามาพวกเขาก็ไปเจอกับไข่ไดโนเสาร์ที่ดรแกนเนี่ยถึงกับงงแสดงว่าสิ่งที่ดรมาคอมพูดนั้นเป็นความจริงเพราะชีวิตนั้นมีหนทางของตัวเองเสมอจนไอ้เจ้าทีมเนี่ยก็สงสัยเหมือนกันไหนที่ดรตาตีบอกว่าพวกมันเป็นตัวเมียทั้งหมดแล้วมันไข่ได้ยังไงอะลุงดรแกนเลยอธิบายว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะหา DNA ของไดโนเสาร์ได้ครบพวกเขาจึงจำเป็นที่จะต้องใช้ DNA ของกบซึ่งมันมีกบสายพันธุ์หนึ่งในแอฟริกามันสามารถที่จะเปลี่ยนเพศได้ถ้ามันไม่มีเพศตรงข้ามโอ้โหแจ๋วจริงๆงั้นแสดงว่ามันงอกหำได้เหรอด็อกเตอร์แม่นแล้วแต่ว่านะไอเด็กกระโปกเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยอย่าหัดรู้เรื่องนี้มากยังไม่ถึงวัยไปไปรีบหนีกันต่อก่อนที่พวกเขาทั้งสามหน่อจะพากันไปถึงรั้วไฟฟ้าซึ่งถ้าข้ามรั้วไปได้ก็แสดงว่าพวกเรารอดแน่นอนก่อนที่ดรแกนจะนำไม้ไปเคาะดูโอ้ยมันไม่มีไฟปีนไปก็ได้ตอนนี้เร็วๆซึ่งในจังหวะนั้นเองพวกของคุณแฮมมอนด์ดรเอลี่และนายพรานประจำ Jurassic Park ก็กำลังกังวลเพราะเมื่อคืนเนี่ยพวกเขาได้ส่งหัวหน้าทีมวิศวกรเข้าไป reset ไฟแต่ทำไมเช้าแล้วไฟมันก็ยังไม่มาสักทีพวกเขาเลยต้องไปสำรวจดูกันโดยมีดรเอลี่และนายพรานออกไปคุ้มกันด้วยในตอนนั้นพวกเขาก็ผ่านกรงของแรปเตอร์ที่ตอนนี้มันแหกออกมาแล้วคุณนายพรานก็เลยบอกให้เอลลี่รีบเผ่นไปยังตู้ไฟซะเดี๋ยวผมจะคุ้มกันให้เองก่อนที่สุดท้ายนายพรานคนเท่ของเราจะถูกไอ้พวกแรปเตอร์วางแผนร่วมมือกันปั่นหัวเขาและงาบหัวเขาจนตายน่าสงสารทางฝั่งของดรเอลลี่เองพอเขามายังตู้ไฟได้เธอก็สามารถที่จะกู้ไฟออกมาได้ปกติก่อนจะไปพบว่าหัวหน้าวิศวกรที่ส่งมาเมื่อคืนนั้นได้เหลือแต่แขนไปซะแล้วแต่ในตู้ไฟนั่นเองก็มีแรปเตอร์ตัวหนึ่งดักรอเธออยู่ด้วยแต่สุดท้ายเธอก็สามารถเอาตัวรอดออกมาได้อย่างหวิดหวุดแต่เธอคงไม่รู้หรอกเพราะจังหวะที่เธอได้ทำการเปิดไฟทั้งหมดให้กลับมาใช้ได้นั้นมันได้ไปช็อตไอ้เจ้าหนูทิมจนร่วงลงมาจากรั้วกลายเป็นมนุษย์ไฟฟ้าไม่ใช่เขาเกือบตายเพราะไฟฟ้าแน่แต่นี่มันหนังสำหรับเด็กเขาก็ไม่ตายนะครับอยู่ดีๆก็ฟื้นขึ้นมาเฉยนั่นไฟ 10,000 โวลต์นะเฟ้ยไฟบ้านแค่100 200ยังตัวไม่เกรียมเลยเมื่อช่วยเหลือพวกเด็กๆได้ดรแกนเนี่ยก็พาไอ้พวกเด็กกระโปกซื่อบื้อไปส่งไว้ณที่ตึกต้อนรับ Jurassic Park ก่อนจะขอตัวออกไปตามหาคนอื่นไอ้พวกเด็กๆที่หิวกระหายเพราะไม่ได้กินอะไรมาตั้ง1วันเต็มๆก็เลยพากันไปกินขนมที่เต็มไปด้วยของหวานอยากเป็นเบาหวานหรือไงวะแต่ในตอนนั้นไอ้เด็กผู้พี่อย่างเล็กซ์ก็เผอิญไปเห็นเงาของเจ้าเวโรซีแรปเตอร์ที่กำลังเดินดุมๆดอมๆเข้ามาใกล้เธอก็เลยพาน้องชายอย่างติมเข้าไปเล่นซ่อนแอบกับมันได้ยังห้องครัวแต่ไอ้เจ้าแรปเตอร์เนี่ยก็สามารถเปิดประตูเข้ามาได้ด้วยนี่มันแรปเตอร์หรือว่าโคนันฉลาดจริงๆเลยเฮ้ยแถมมันยังได้เรียกเพื่อนมาตัวหนึ่งด้วยปุ้งเงวปุ้งเงวเข้ามานี่มาเพื่อนเอ๋ยมีเหยื่อให้ออกล่าละเฟยซึ่งกว่าเด็กทั้งสองคนจะเอาตัวรอดจากไอ้พวกแรปเตอร์ทั้งสองตัวนี้ได้ก็ทำให้คนดูอย่างเราๆลุ้นจนเยี่ยวเหนียวจนทั้งสองหน่อเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากดรแกนและดรเอลลี่ที่ตามหากันจนเจอแต่ดูเหมือนว่าเจ้าแรปเตอร์นั้นจะไม่ยอมง่ายๆเพราะมันไล่ตามพวกเขามาติดๆแถมยังได้พยายามที่จะเปิดประตู และเข้ามาไล่งาบพวกเขาอีกด้วย ในตอนนั้นเอง ระบบความปลอดภัยนั้นก็เริ่มกลับมาทำงาน เพียงแต่ว่าต้องกดใช้งานเท่านั้นนางเด็กพี่สาวเล็กซ์ที่เป็นเด็กบ้าคอม เก่งขนาดรู้วงจรที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ แต่ดันเสือกปิดไฟฉายไม่เป็น ก็สามารถที่จะปิดประตู จนขังไอ้เจ้าวีโลซีแรปเตอร์ได้ แต่ตัวมันก็ไม่เข้าทางประตูแล้วตอนนี้ มันกระโดดเข้าทางกระจกแตกที่ไอ้เจ้าดรแกนนั้นได้เอาปืนลูกซองไปยิง เพื่ออะไรกูก็ไม่รู้ไอ้เจ้าแรปเตอร์เนี่ยก็กระโดดเข้ามาได้สิครับเมื่อกระจกมันแตกอะโง่เปล่าเนี่ยพอเห็นอย่างนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงต้องรีบวิ่งหนีขึ้นไปบนเพดาน ก่อนที่จะออกมายังห้องโถงของ Jurassic Park ที่เป็นที่ตั้งโชว์ของฟอสซิลโครงกระดูกไทแรนโนซอรัสอะไรนะไทแรนโนซอรัสเล็กซ์ถุยถูกแล้วนี่จนกระทั่งพวกเขามาพบว่า เอ้าชิบหายแล้วไง โดนไอ้พวกแรปเตอร์ที่ออกมาได้ ดักรออยู่เรียบร้อย จะทำยังไงดีล่ะ แบบนี้ตายแง่แก่นั่นลุง แต่อย่าเพิ่งสิ้นศรัทธาเพราะในตอนสุดท้ายไอ้เจ้า t-rex ก็โผล่ออกมาจากไหนไม่รู้ และเข้างาบไอ้เจ้าแรปเตอร์ตัวหนึ่งจนตายทำให้แรปเตอร์ที่เหลือต้องเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนของมัน อย่าทำเพื่อนเขานะดรแกนจึงอาศัยจังหวะนั้น เพื่อพาทุกคนวิ่งหนีออกไปยังด้านนอกตึกก่อนสุดท้าย พวกเขาจะไปต้าเอกับคุณแฮมมอนด์ที่ได้แบกดรมาคอมมาด้วย และทุกคนก็ได้ใช้รถจี๊ปขับปิดวิดวิวไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์ และขับหนีออกไปได้สำเร็จ และเรื่องราวของ Jurassic Park ภาคแรกก็จบไว้เพียงเท่านี้ ใครที่อยากฟังสปอยภาค 2 และชอบการสปอยนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฟ้ย